สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าหนึ่งจะมาชวนทำไข่ยัดไส้ย่าง เอ๊ะ หรือไส้ยัดไข่ย่างนะ พร้อมกับสูตรน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆค่ะ เอาละค่ะ ไปเริ่มต้นลงมือทำกันเลย นำไส้หมูมา 400 กรัม ล้างสัก1รอบ เดี๋ยวล้างน้ำรอบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกรรไกรมาค่ะ ตัดส่วนสีขาวๆออก แต่เราจะไม่ตัดชิดติดกับไส้นะคะ เราจะเหลือส่วนที่เป็นขาวๆเนี่ยไว้นิดนึงค่ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนึ่งหรือตอนต้มมันจะแตกง่าย นี่เห็นไหม เหลือสีขาวๆไว้ประมาณนี้นะคะ หลังตัดเสร็จแล้วนะคะ ป้าลองชั่งน้ำหนักดู จากไส้หมูพร้อมคั่ว 400 กรัมเนี่ย หลังจากตัดแล้วจะเหลือไส้หมูอย่างเดียวประมาณ 300 กรัมบวกลบนิดหน่อย การล้างเพื่อลดกลิ่นคาวแล้วก็ตัวเมือกนะคะ ใส่แป้งมันลงไป 2 ช้อนโต๊ะ เกลือ 1 ช้อนชา ขยำเบาๆให้เกลือไส้แล้วก็แป้งมันเข้ากัน ในขั้นตอนนี้แล้วแต่เทคนิคแต่ละคนนะคะ บางคนก็ใช้เกลืออย่างเดียว บางคนก็ใช้เป็นเกลือผสมน้ำส้มสายชู แต่ป้าว่าการใช้แป้งมันเนี่ย ตัวไส้ที่ได้เขาจะออกมาสีสวยกว่าค่ะ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ แล้วอีกอย่างขยำแบบนี้ตัวไส้หลังจากทำเสร็จแล้วไม่ขมแล้วก็ไม่เหม็นด้วยจ้า หลังจากขยำขยำไปสักครู่นะคะ เปิดน้ำค่ะ ล้างสัก 3-4 รอบก็ได้ หรือจนกระทั่งน้ำล้างเนี่ยใสเมื่อน้ำล้างใสแบบนี้แล้วนะคะ เทน้ำออก ตอนนี้จับปลายไส้ขึ้นมานะ กางออก เปิดน้ำใส่ลงไปเพื่อล้างด้านในไส้ ตอนเปิดน้ำใส่ลงไปเพื่อทำความสะอาดด้านใน สังเกตดูด้วยนะคะว่าจุดไหนมีรอยแตกหรือรอยรั่วหรือเปล่า ถ้ามีตัด หรือใช้เชือกผูกแล้วค่อยตัดออกก็ได้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาไปกรอกไข่ ตัวไข่จะได้ไม่ไหลเลอะเทอะเมื่อเปิดน้ำใส่แล้วนะคะ ใช้มือรีดเอาน้ำออกมา ทำซ้ำสัก 2-3 รอบ หรือจนกระทั่งสะอาดตามต้องการ เบาๆมือนิดนึงนะคะ ระวังไส้จะแตก ล้างด้านในเสร็จแล้ว ล้างทำความสะอาดด้านนอกอีกสัก1รอบค่ะ เทน้ำทิ้ง นำเชือกมามัดปลายไส้ เชือกอันนี้เป็นเชือกตัวเดียวกับที่ป้าใช้มัดไส้กรอกอีสานนะคะ ตอนมัดให้เหลือปลายไส้ไว้นิดนึงนะ ไม่ต้องมัดแบบสุดปลายมากนัก เดี๋ยวมันจะหลุด มัดเสร็จแล้วพักไว้ก่อน นำไข่ไก่มา 15 ฟอง ป้าใช้ไข่ไก่เบอร์ 2 ถ้าไม่มีใช้เบอร์อื่นได้เลยนะคะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไป 2 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนชา ผงปรุงรสหมู 1 ช้อนชา ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จะบอกว่าบางสูตรอาจจะมีการเติมน้ำลงไปเพื่อช่วยลดต้นทุนนะคะ ซึ่งป้าลองทำแล้วป้าว่ามันไม่ค่อยเข้มข้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าแล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะ ตีเสร็จแล้วใครอยากได้เนื้อไข่ที่เนียนๆสามารถนำไปกรองได้นะคะ แต่ว่าป้าไม่ได้กรอง พักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ นำไส้หมูที่ล้างและผูกปลายไว้แล้วมา เสียบกรวยลงไป แล้วก็เทไข่ลงไปในไส้หมู อธิบายนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าหมูแต่ละตัวเนี่ยมันก็คงให้ไส้ที่มีขนาดไม่เท่ากันน่ะเนาะ บางเส้นเล็ก บางเส้นใหญ่ ถ้าจะทำขายก็เลือกเส้นที่มีขนาดเล็กนิดนึงนะคะ แล้วอีกอย่างบางทีเทไข่ลงไปแล้วเอ๊ะป้าทำไมไข่ไม่พอ เอ๊ะป้าทำไมไข่เหลือ อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับความกว้างของไส้ที่เราเอามาใช้งานด้วยค่ะ ถ้าไข่เหลือก็เตรียมไส้เพิ่ม ถ้าไข่หมดก็ตีไข่เพิ่ม เนี่ยค่ะ อย่างไส้หมูอันนี้เห็นไหมคะ ป้าทำคนละวันกับชิ้นเมื่อสักครู่นะคะ ไส้อันนี้จะมีขนาดเล็กกว่า ชอบขนาดไหนก็เลือกเอาเลยนะจ๊ะ เวลาใส่ไข่ลงไปในไส้เราจะไม่ใส่จนแน่นเปรี้ยนะ เราต้องเหลือปลายไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใส่ไข่แน่นเกินไป ตอนเอาไปต้มหรือนึ่ง ไส้อาจจะแตกได้ อย่างเส้นนี้นะคะ หลังจากใส่ไข่ลงไปแล้วเนี่ย รีดไข่ลงไปนะ แล้วป้าจะเว้นระยะประมาณ 1 คืบค่ะ แล้วค่อยผูกเชือก จะไม่ผูกเชือกให้ชิดติดกับไข่นะคะ จะเหลือพื้นที่ว่างไว้แบบนี้นะ รัดเชือกให้แน่นเลย ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไข่ทะลักออกมา แต่ถ้าไส้เส้นมันค่อนข้างสั้นก็ไม่ต้องเว้นถึง 1 คืบก็ได้นะคะ กะกะเอาเนาะ เอาให้มันสมดุลกัน ตอนนี้นำไม้ที่จะใช้เสียบไส้มานะคะ ป้าใช้เป็นไม้ขนาด 6 นิ้วนะ เอาไม้จุ่มแช่น้ำไว้ก่อน เวลาเสียบไม้แล้วนำไปย่างเนี่ย ไม้มันจะได้ไม่ไหม้ง่าย ตัวไส้ที่บรรจุไข่ลงไปแล้วเราสามารถนึ่งได้หรือจะต้มก็ได้นะคะ มาดูวิธีการต้มกันก่อน ถ้าจะต้มนะ เอาน้ำใส่หม้อต้มจนกระทั่งน้ำร้อน น้ำร้อนนะคะ ไม่เดือดเด็ดขาดนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวไส้แตก แล้วต้มไส้ด้วยไฟอ่อนๆ เป็นเวลา 1 ชั่วโมง หรือจนกระทั่งไส้สุก คือถ้าเกิดว่าครบ 1 ชั่วโมงแล้ว ลองเช็คดูก่อนนะคะ ว่าตัวไข่ด้านในสุกดีหรือยัง ถ้ายังไม่สุกต้มต่อได้เลยนะคะ เพราะว่าไฟแต่ละบ้านมันก็แรงไม่เท่ากันน่ะนะ ถ้าใครรัดปลายไส้ไม่แน่น ตอนเอาไปต้มอาจจะมีไข่ไหลออกมาจากส่วนบริเวณปลายไส้ได้นะจ๊ะ นี่นะป้าใช้ไฟอ่อนประมาณนี้เลย เมื่อไส้สุกดีแล้วตักขึ้น พักทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนำไปหั่น ถัดมาค่ะเดี๋ยวมาดูวิธีการนึ่งกันบ้าง ถ้าใครจะนึ่งต้มน้ำใส่ซึ้งเตรียมไว้ เอาแค่ให้น้ำในซึ้งร้อนไม่ต้องเดือดค่ะ เพราะว่าเหมือนเดิม ถ้าเกิดว่าน้ำเดือดความร้อนมันเยอะเกินไป ไส้อาจจะแตกได้ นำไส้ที่เตรียมไว้นึ่งด้วยไฟอ่อนเป็นเวลา 1 ชั่วโมงครึ่งหรือจนกระทั่งสุก ตอนปิดฝาซึ้งเราจะไม่ปิดให้สนิทนะคะ ให้เราเผยอฝาซึ้งไว้แบบนี้นะ ปิดสนิทหมดระวังค่ะ ไส้จะแตก เมื่อนึ่งจนครบเวลาแล้วอย่าเพิ่งรีบนำไส้ออกมานะคะ เช็คดูด้วยว่าไข่ด้านในสุกดีหรือยัง ถ้ายังไม่สุกเพิ่มเวลานึ่งได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไส้เส้นใหญ่หรือว่าวางไส้ซ้อนทับกันนะคะ มันอาจจะทำให้สุกยากต้องเพิ่มเวลานึ่ง นี่ดูนะไส้ป้าไม่มีแตกเลยนะคะ นึ่งเสร็จแล้วนะก็ยกซึ้งขึ้นค่ะ พักทิ้งไว้จนกระทั่งไส้เย็นสนิทก่อนนำไปหั่น เมื่อไส้เย็นพอที่จะหั่นได้แล้ว ก็ตัดไส้เป็นท่อนขนาดความยาวตามต้องการนะคะ ทำกินเองทำใหญ่แค่ไหนก็ได้ แต่ถ้าทำขายคำนวณให้ดีนะคะ ช่วงนี้ไส้หมูแพงมาก เสร็จแล้วค่ะ นำไส้ที่หั่นแล้วเสียบกับไม้ที่เราแช่น้ำไว้ อันนี้ไส้ค่อนข้างเล็กป้าเลยตัดยาวหน่อยนะคะ ไม้หนึ่งเสียบสัก4ชิ้น ถ้าจะทำขายแล้วแบบได้ไส้อันใหญ่ๆมาค่ะ อาจจะต้องหั่นให้สั้นลงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวขาดทุน คลิปนี้ป้าใช้เวลาเทสประมาณ 1 อาทิตย์ รอบแรกซื้อไส้มาโลละ 200 จนครั้งสุดท้ายที่ถ่ายทำค่ะ ซื้อมาโลละ 230 บาท ราคาขึ้นไวมาก 1 สูตรที่เขียนไว้ให้ในคลิปนี้นะคะ จะเสียบไม้ได้ทั้งหมดประมาณ 23-27 ไม้ แล้วแต่การหั่นของเรา แต่ไม่ต้องเชื่อป้านะคะ เพราะว่าแต่ละไม้เนี่ยป้าตัดไม่เท่ากันเลยค่ะ ทำแต่ละรอบก็ได้จำนวนไม้ที่ค่อนข้างแตกต่างกันเนาะ ยังไงหั่นเสียบไม้แล้วนับเองอีกทีนะจ๊ะ มีไส้แล้วก่อนนำไปย่างเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของน้ำจิ้มกัน นำมะขามเปียกมา 1 ปั้นหรือ 85 กรัม ใส่น้ำลงไป 250 มล. บีบบีบบี้บี้คั้นเอาน้ำมะขามเปียกออกมา ป้าหนูใช้น้ำมะขามเปียกสำเร็จรูปได้ไหม ป้าไม่เคยใช้นะคะ แต่ว่าก็คงใช้ได้แหละ ปรับรสชาติกันเอาเองแล้วกัน นำน้ำมะขามเปียกที่ได้กรองใส่หม้อ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปในหม้อ 200 กรัม หรือ 10 ช้อนโต๊ะ ใครไม่ชอบหวานลดปริมาณน้ำตาลปี๊บได้เลยนะคะ แล้วตัวน้ำจิ้มตัวนี้ทำเสร็จแล้วชิมดูจะรู้สึกว่าป้าทำไมมันหวานจัง เพราะว่าเมื่อทำเสร็จแล้วป้าต้องการให้บีบมะนาวเพิ่มลงไปตอนสุดท้ายก่อนที่จะกินนะคะ จะทำให้รสชาติเนี่ยอร่อยขึ้นแล้วก็หอมกลิ่นมะนาว นำตัวมะขามเปียกกับน้ำตาลปี๊บตั้งไฟกลางคนจนกระทั่งส่วนผสมเดือดและน้ำตาลละลายหมด เมื่อได้แบบนี้แล้วปิดเตา ใส่น้ำปลาลงไป 200 ml ผงชูรส 1 ช้อนชาหรือว่า 4 กรัม ถ้าไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ พริกป่น 3 ช้อนโต๊ะเพิ่มได้ลดได้ คนผสมให้เข้ากันแล้วพักทิ้งไว้ให้เย็น เมื่อไหร่จะใช้งานนะคะ ก็แบ่งออกมา ใส่ผัก ใส่ข้าวคั่ว แล้วก็บีบมะนาว อยากให้ใส่ตอนที่จะใช้ เพราะว่าจะได้หอมกลิ่นมะนาวนะคะ แล้วก็บางทีใส่ข้าวคั่วทิ้งไว้เหมือนกับข้าวคั่วจะไปดูดน้ำด้วยอะค่ะ ใส่ตอนจะใช้ดีกว่าเนาะ ปริมาณมะนาวข้าวคั่วและผักที่ใส่ลงไปแล้วแต่ชอบเลยนะคะ สำหรับน้ำจิ้ม1สูตรเนี่ยป้าว่าใส่มะนาวประมาณ 3-4 ลูกกำลังดี แต่ใดๆก็คือชิมดูแล้วปรับเอาตามชอบได้เลยแต่ละคนชอบความเปรี้ยวที่แตกต่างกัน เมื่อใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน เตรียมไว้จิ้มตัวไส้ได้เลย เดี๋ยวถัดมามาทำการย่างไส้กันนะจ๊ะ นำตัวไส้ที่เสียบไม้แล้วมาย่าง ใครมีเตาถ่านใช้เตาถ่านเลยนะคะ อันนี้ป้าใช้เป็นเตาแบบที่ใช้แก๊สกระป๋องอะค่ะ ตอนย่างใช้เป็นไฟอ่อนหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนก็ได้ อย่าใช้ไฟแรงนัก เดี๋ยวมันจะไหม้ ย่างจนกระทั่งสีสวยดีทั้งสองด้านนะคะ เมื่อย่างๆไปเนี่ยตัวไข่เขาจะสีเข้มขึ้น แล้วก็เหมือนกับว่าไข่อะค่ะ เขาจะมีลักษณะเป็นโค้งๆขึ้นนะคะ เมื่อได้สีที่ต้องการแล้วก็นำไปจิ้มกับน้ำจิ้มกินได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวป้าขอเอาน้ำจิ้มมาทาบนเตาเลยนะคะ มันหอมดี แต่ตะแกรงมันก็จะไม่ไหม้ขัดเหนื่อยนิดนึงอะนะ ป้าจะทาน้ำจิ้มให้ทั่วทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วนี่ป้าแอบโรยพริกป่นเพิ่มด้วยเพื่อความแซ่บ เสร็จแล้วกินได้เลยจ้า ตัวไส้ถ้าเกิดว่านึ่งแล้วเสียบไม้แล้ว หรือยังไม่เสียบไม้ก็ได้ แต่ยังไม่ย่างสามารถเก็บใส่กล่องปิดฝาแช่ตู้เย็นช่องธรรมดาไว้ได้ 1-2 วันนะคะ นานกว่านี้ไม่ได้เทสไว้ ป้าต้มกับนึ่งวิธีไหนดีกว่า อันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวกนะคะ ต้มมันก็เร็วกว่า แต่ว่ามันจะแตกง่ายกว่านึ่งค่ะ ถัดมามาต่อกันที่ต้นทุนวัตถุดิบ ลืมบอกไปในถาดนี้มันจะดูเยอะกว่า 23-27 ไม้นะคะ เพราะว่าป้าทำ2วันมารวมกัน ต้นทุนวัตถุดิบไส้หมูนะคะ 400 กรัม 92 บาท เกลือ 50 สตางค์ แป้งมัน 60 สตางค์ รวม 93 บาท 10 สตางค์ ตัวไข่ที่กรอกลงไปด้านในต้นทุนจะอยู่ที่ 68 บาท เอาต้นทุนของไส้หมูแล้วก็ไข่มารวมกันจะอยู่ที่ 161 บาทกับ 10 สตางค์ อันนี้ยังไม่รวมไม้เสียบเลยนะ น้ำจิ้ม1สูตรต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 60 บาท แต่ว่าก็ใช้จิ้มได้เป็นร้อยไม้อยู่นะคะ มาดูต้นทุนวัตถุดิบต่อไม้นะคะ สมมุติว่าเราเสียบได้ 23 ไม้ต่อ 1 สูตร ต้นทุนค่าไส้แล้วก็ไข่จะอยู่ที่ 7 บาทแล้วนะคะ น้ำจิ้มตีไป 60 สตางค์ ไม้เสียบแล้วก็ถุงตีไป 30 สตางค์ ต้นทุนรวมก็จะอยู่ที่ 7 บาท 90 สตางค์แล้วนะคะ แล้วเนี่ยยังไม่รวมค่าแก๊ส ค่าที่ ค่าแรง ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจีปาถะอื่นๆอีกนะคะ ตอนนี้ป้าว่าขาย 10 บาทไม่น่าไหวแล้วค่ะ นอกจากว่าจะได้ไส้เส้นเล็กๆมา แล้วก็หั่นเป็นท่อนสั้นลงหน่อย ยังไงใครอยากขาย 10 บาทจะต้องไปปรับขนาดกันเอาเองนะจ๊ะ ถ้าไซส์เดียวกับที่ป้าทำป้าว่าต้องขายสัก 15-20 บาทแล้วแหละ แน่นอนต้องมีคนบอกว่าแพงค่ะ แต่ว่าอันนี้ป้าก็พูดถึงโดยอิงจากราคาต้นทุนตอนนี้อะนะ เอาละค่ะ สุดท้ายฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าหนึ่งด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ